นางเอกพูดแล้วค่ะ ต้องบอกว่าออกมาพูดนะคะเป็นเรื่องอะไร ถูกแซะอีกแล้วมาติดตามกันค่ะสำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวในวงการนะคะวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับน้องแป้งค่ะ ลูกของพ่อเอ ไชยามิตรชัยนั่นเอง ไม่ว่าจะขยับทำอะไรแล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นกันเสมอเลย กับงานนี้ทางด้านของสาวแป้งนะคะเธอได้ไปเล่น MV ให้กับคุณหลวงไก่อาสยาม ก็คือเพลงหิ่งห้อย ปัจจุบันเธออายุ 28 ปีแล้ว ต้องบอกว่าคุณพ่อเองเนี่ยห่วงมากๆเลยทีเดียว ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ อยู่ในแวดวงของวงการ คุณเอ ไชยามิตรชัย ล่าสุดนี้แป้งมีโอกาสเป็นพิธีกรครั้งแรก ปากท้องต้องรู้ ดูแล้วรวยรวย ทำงานร่วมกับคุณพ่อ ล่าสุดเมื่อถูกถามว่าหลายคนมองว่าได้งานนี้เพราะพ่อจริงไหม เธอก็ตอบตรงๆว่าอาจจะเกี่ยวกับพ่อด้วย แต่เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นลูกเขา เป็นลูกของพ่อ เขาเลยอาจจะอยากทำรายการพ่อลูกคุยกันตามที่รายการคิดกันไว้ เขาเลยมองมาเป็นที่แบบเราทั้งคู่ ถามว่ากดดันไหมกดดันนะ เราต้องสู้กับใจตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ลบคำสบประมาทต่างๆ ว่าเราทำได้จริง โชคดีมากที่เราได้ทำกับพ่อ เพราะว่าเราสนิทกัน แต่ถ้าเราเป็นพึ่งพิธีกรใหม่ๆเนี่ย ไปเจอกับพิธีกรที่เขามืออาชีพเราคงกดดันไม่ใช่น้อยเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวใครที่เราติดตาม สามารถติดตามได้ผ่านทางช่อง 8 เลยค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.